ในชีวิตของคุณเคยมีประสบการณ์การดูดวงกันไหมคะ คุณเคยต้องไปพบหมอดูเพราะชีวิตของคุณพบเจอกับปัญหาต่างๆกันบ้างไหม ส่วนตัวฉันต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ฉันชำนาญเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อขนุน เพื่อนๆมักเรียกฉันว่าขนุนสายมู พอฉันรักในการดูดวงมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ไม่ว่าใครจะบอกว่าหมอดูที่ไหนแม่น ที่ไหนดี ฉันก็ไปมาหมดแล้วล่ะค่ะ จะเรียกว่าฉันเสพติดการดูดวงเลยก็ว่าได้ และยิ่งตัวฉันเองเป็นโสดมาตลอด ยิ่งเป็นเหตุที่ทำให้ฉันต้องไปดูดวง เพราะอยากรู้ว่าเนื้อคู่ของฉันจะมาเมื่อไหร่ จนเมื่อวันหนึ่งหลังจากฉันกลับมาจากดูดวง ฉันก็เดินทางกลับบ้านปกติ ระหว่างทางฉันก็สังเกตเห็นว่า ในซอยบ้านฉันมีร้านกาแฟใหม่มาเปิด ฉันก็เลยลองแวะเข้าไปเพื่อลองชิมกาแฟสักหน่อย ฉันเดินเข้าไปสั่งกาแฟปกติ เมื่อได้กาแฟมา ฉันก็เดินไปนั่งกินที่โต๊ะของทางร้าน ทันใดนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาและเสิร์ฟขนมให้กับฉัน ฟังดูแล้วเหตุการณ์มันก็ดูปกติใช่ไหมคะ แต่จะไม่ปกติก็ตรงที่เด็กเสิร์ฟร้านนี้หน้าตาดีเป็นพิเศษนะสิคะ จะเรียกว่าฉันตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเจอเลยก็ว่าได้ และหลังจากวันนั้นฉันก็ไปร้านกาแฟร้านนั้นเกือบทุกวัน และยิ่งฉันได้เจอเขามากเท่าไหร่ ความชอบที่ฉันมีก็มากขึ้นเท่านั้น ทำให้ฉันคงต้องพึ่งหมอดูคนโปรดของฉันอีกแน่ๆ ไม่รอช้าฉันรีบเดินทางไปบ้านหมอดูคนโปรดของฉันทันที ขอแนะนำหมอดูคนโปรดของฉันก่อนแล้วกันนะคะ หมอดูคนนี้ชื่อแม่หมอขวัญใจ ฉันดูกับแม่หมอมาประจำมานานแล้วล่ะค่ะ มีครั้งหนึ่งที่ฉันเคยนอกใจไปดูกับหมอดูคนอื่น แต่ก็ไม่มีหมอดูคนไหนที่จะแม่นเท่ากับแม่หมอขวัญใจอีกแล้ว เมื่อฉันเดินทางไปถึงบ้านแม่หมอ ฉันก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาปรึกษากับแม่หมอทันที เมื่อเริ่มดูดวง ก่อนอื่นแม่หมอก็จะมีกองไพ่มาให้ฉันเลือก2สำรับ โดยให้ฉันเลือกไพ่มาอย่างละ3ใบในแต่ละกอง เมื่อฉันเลือกกองไพ่เรียบร้อย แม่หมอก็จะให้ฉันถามคำถามที่อยากรู้กับแม่หมอ และคำถามแรกที่ฉันถามแม่หมอคือ ฉันจะสามารถมัดใจพนักงานเสิร์ฟสุดหล่อคนนั้นได้ไหม ไม่ยากหรอกหนู แค่ต้องใช้วิธีพิเศษนิดหน่อย แม่หมอบอกกับฉัน ต้องทำยังไงบ้างหรอคะ ฉันถามแม่หมอยังไม่รอช้า ขั้นแรก เธอต้องไปพบกับเขาคนนั้นทุกวัน เป็นเวลา1อาทิตย์ โดยทุกครั้งที่เธอไปพบเขา เธอต้องใส่เสื้อสีชมพูทุกครั้ง แม่หมอบอกฉัน ต้องใส่สีชมพูทุกวันเลยเหรอคะ แล้วทำไมต้องเป็นสีชมพูด้วย ฉันถามแม่หมอไปด้วยความสงสัย ที่ต้องเป็นสีชมพูเพราะว่า ชมพูหมายถึงความรัก แล้วทั้งเธอและเขาคนนั้นก็มีดวงที่เหมาะสมกับสีชมพูที่สุด แม่หมอบอกกับฉัน เมื่อปรึกษากับแม่หมอในวันนั้นจบ ฉันก็กลับบ้านมาแล้วเริ่มทำตามที่แม่หมอบอกวันแรก โดยวันนี้ฉันใส่ชุดเดรสสีชมพูตัวโปรดของฉันไปซื้อกาแฟ ระหว่างที่ฉันกำลังสั่งกาแฟอยู่นั้น ฉันก็เอาแต่มองหาพนักงานเสิร์ฟสุดหล่อคนนั้นตลอดเวลา จนฉันเดินมานั่งที่โต๊ะ พนักงานเสิร์ฟคนนั้นก็เดินออกมาจากหลังร้านพอดี ไม่รอช้า ฉันรีบเรียกพนักงานเสิร์ฟคนนั้น โดยทำท่าทีเหมือนมีอะไรจะถาม ขอโทษนะคะ ช่วยมาที่โต๊ะฉันแป๊บหนึ่งได้ไหม ฉันถามเขา มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับคุณลูกค้า เขาถามฉันกลับพร้อมส่งยิ้มกินใจมาให้ นี่ร้านเปิดมานานแล้วหรือยังคะ ฉันแกล้งถามเขาไป ร้านของเราเปิดมาได้3 อาทิตย์แล้วนะครับ เขาตอบฉัน หลังจากพูดคุยกับเขาอีกนิดหน่อย ฉันก็ต้องออกจากร้าน เพราะถ้าจะให้ฉันเรียกพนักงานเสิร์ฟของร้านมาพูดคุยด้วยนานๆ มันก็จะดูเหมือนฉันพยายามจีบเด็กเสิร์ฟร้านเขามากเกินไป และหลังจากวันนั้น ฉันก็มักจะไปซื้อกาแฟร้านเขาต่ออีกเรื่อยๆ โดยในทุกวันที่ไปพบเขา ฉันก็จะใส่ชุดสีชมพูไปด้วยเสมอ จนเมื่อวันหนึ่งที่ฉันชวนเขาคุยด้วยอีกนิดหน่อยหลังจากสั่งกาแฟเสร็จ บ้านคุณอยู่แถวนี้เหรอครับ ผมเห็นคุณมาร้านเราทุกวันเลย เขาถามฉันมา อ๋อใช่ค่ะ บ้านของฉันเดินถัดไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ฉันตอบพลางส่งยิ้ม ว่าแต่คุณมาร้านเราบ่อย ผมขอทราบชื่อคุณได้ไหมครับ เขาถามฉัน ฉันชื่อขนุนค่ะ ฉันตอบไปด้วยท่าทีเขินอาย ครับคุณขนุน ผมชื่อพายุนะครับ แล้วคุณมาเสิร์ฟที่ร้านนี้ตั้งแต่ร้านเปิดเลยเหรอคะ ฉันถามเขาไป ใช่ครับ ก็ผมเป็นเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้ เขาพูดพลางหัวเราะ ได้ฟังอย่างนั้นขอบอกว่าฉันแอบตกใจนิดหน่อย ที่ตอนแรกฉันคิดว่าเขาเป็นพนักงานเสิร์ฟมาตลอด ขอโทษด้วยนะคะ ฉันเข้าใจผิดไป ฉันพูด ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่แปลกที่คนอื่นจะคิดแบบนั้น เพราะมักจะเห็นผมชอบมาเสิร์ฟของให้ลูกค้ามากกว่ายืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมล่ะครับ เขาพูดพลางส่งยิ้ม วันนั้นเองที่ฉันและเขาเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น จนมาถึงคำถามคำถามหนึ่งที่เขาถามฉันมา ว่าแต่คุณขนุนชอบสีชมพูใช่ไหมครับ ผมเห็นคุณใส่ชุดสีชมพูตลอดเลย อ๋อใช่ค่ะ พอดีฉันชอบสีหวานๆนะคะ ฉันตอบเขากลับไป หลังจากที่เขากับฉันคุยกันไปได้สักพัก ก็ไม่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของฉันและเขาจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ ฉันจึงเดินทางไปพบกับแม่หมอขวัญใจอีกครั้ง แม่หมอคะ หนูก็ทำตามที่แม่หมอแนะนำหนูแล้วนะคะ หนูใส่ชุดสีชมพูไปพบเขาครบอาทิตย์แล้ว แต่ก็ไม่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรดีขึ้นมาเลยในความสัมพันธ์ของเรา ฉันถามแม่หมอออกไปด้วยความร้อนใจ งั้นแม่หมอยังมีอีกวิธีหนึ่งให้หนู วิธีนี้ร้อยทั้งร้อยได้ผลเหมือนกันหมด แม่หมอพูด วิธีอะไรเหรอคะแม่หมอ ฉันรีบถามออกไป หนูต้องไปพบเขาบ่อยๆ โดยทุกครั้งที่ไปพบ หนูต้องเอาขนมหวานไปฝากเขาด้วย และต้องเป็นขนมที่หนูทำเองเท่านั้น ต่อจากนั้นให้เอาผ้ายันผืนเล็กๆผืนนี้ ใส่ไปในห่อขนมด้วย พูดจบ แม่หมอขวัญใจก็หยิบผ้ายันผืนเล็กๆมาให้ฉัน โดยในผ้าผืนนั้นมันไม่ได้มีลวดลายยันอะไรมากมาย เหมือนพวกยันกันผีที่เราเคยเห็นกันนะคะ มันเป็นเหมือนแค่ผ้าผืนเล็กๆสีแดงที่มีลายเหมือนรูปหัวใจนิดหน่อยเท่านั้น โดยแม่หมอให้ฉันมาหลายผืนเลยล่ะค่ะ แล้วครั้งนี้หนูต้องใส่ชุดสีชมพูอีกไหมคะ ฉันถาม ไม่ต้องแล้วล่ะหนู รอบนี้จะใส่เสื้อผ้าสีอะไรก็ได้ แม่หมอตอบฉัน หลังจากกลับมาถึงบ้าน ฉันก็ไม่รอช้ารีบทำขนมทันที แต่ด้วยฉันเป็นคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเอามากๆ ฉันเลยเลือกที่จะทำขนมง่ายๆ โดยดูสูตรการทำผ่านทางอินเทอร์เน็ต เมื่อฉันทำเสร็จ ฉันก็จัดห่อขนมเค้กอย่างสวยงาม และแอบม้วนยันแผ่นเล็กๆสีแดงนั้นเข้าไปด้วย และเมื่อมาถึงร้านกาแฟของคุณพายุสุดหล่อของฉัน ฉันก็สั่งกาแฟก่อนเป็นอย่างแรก และก็ถามกับพนักงานในร้านกาแฟว่า คุณพายุอยู่หรือเปล่า ฉันขอพบเขาสักครู่หนึ่ง ไม่นานระหว่างที่ฉันนั่งรอเขา เขาก็เดินออกมาพร้อมคำทักทาย อ้าว คุณขนุน วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดสีชมพูมาหรอกเหรอครับ เขาถามฉัน อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ พอดีชุดสีชมพูของฉันหมดแล้ว ฉันตอบเขาไปพลางหัวเราะ แล้วว่าแต่คุณอยากพบผมมีอะไรหรือเปล่าครับ เขาถามฉันพร้อมส่งยิ้ม พอดีฉันเพิ่งหัดทำขนม คุณพายุช่วยชิมให้หน่อยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ฉันโกหกเขาไป เพราะจะให้บอกว่าที่ฉันเอาขนมมาให้ เพราะทำตามที่หมอดูแนะนำก็ไม่ได้ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมช่วยชิมให้ แต่ตอนนี้ผมต้องไปดูเมล็ดกาแฟที่ผมเพิ่งซื้อมาก่อนนะครับ เอาเป็นว่าคุณเอาไลน์คุณมาแล้วกัน ผมจะไลน์ไปบอก เขาพูดพร้อมยื่นมือมาขอโทรศัพท์ฉัน ฉันได้ฟังเขาพูดก็แอบตกใจเล็กน้อย เพราะไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่ขอไลน์ฉันก่อน ทำเอาฉันเขินไม่น้อย แต่ฉันก็ไม่รอช้ารีบส่งโทรศัพท์ให้เขาไป เมื่อเขาแอดไลน์ของเขามาให้ฉันเรียบร้อย เขาก็ขอตัวไปทำธุระ และฉันก็ได้กลับบ้านมา ตอนนั้นต้องยอมรับว่าฉันคิดว่าวิธีนี้ของแม่หมอจะได้ผลเสียแล้ว โดยเย็นวันนั้นคุณพายุเขาก็ทักไลน์มาชมฉันว่าขนมของฉันอร่อยดี จนเขาต้องแนะนำที่เรียนทำขนมให้ฉัน เผื่อว่าฉันอยากจะทำขนมแบบอื่นเพิ่มด้วย อ่านข้อความเขาจบ ฉันก็เริ่มคิดว่า สงสัยเขาคงจะเริ่มมีใจให้ฉันแล้วแน่ๆ วันต่อมาฉันก็มาหาเขาอีกวันหนึ่งพร้อมกับคุกกี้ เขากับฉันก็ได้พบกันและได้นั่งคุยกันเหมือนเดิม โดยในวันนี้มันแปลกมากที่ฉันกับเขาคุยกันยาว แถมยังคุยกันถูกคอเหมือนคนที่สนิทกันมายังไงอย่างนั้น และเขาก็พูดขึ้นมาว่า ไม่คิดเลยนะครับว่าลูกค้าประจำในร้านผมวันนั้นจะมาเป็นคนที่ผมคุยด้วยอย่างสบายใจในวันนี้ ฟังเขาพูดจบ ฉันอยากจะไปหาแม่หมอขวัญใจเพื่อบอกกับแม่หมอว่า วิธีนี้มันได้ผลแล้วล่ะค่ะแม่หมอ และในวันต่อไป ฉันก็ไปหาเขาและเอาขนมไปให้เสมอ และทุกครั้งที่เราพบกัน เราก็มักจะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และสนิทกันมากขึ้นไปอีก จนมาวันหนึ่งที่เขาไลน์มาหาฉันเพื่อบอกให้ฉันไปพบเขา แต่สถานที่มันกลับไม่ใช่ที่ร้านกาแฟของเขาเหมือนเดิม เพราะครั้งนี้เขาอยากให้ฉันออกไปพบเขาที่สวนสาธารณะแทน ตอนนั้นฉันได้แต่คิดในใจว่า หรือเขาจะชวนฉันไปเดท หรือเขาจะเริ่มชอบฉันเข้าให้แล้ว ของแม่หมอขวัญใจนี่มันดีจริงๆ ฉันจึงรีบไปแต่งตัวและรอเวลาที่จะได้ออกไปพบเขา เมื่อไปถึงสวนสาธารณะ ฉันนั่งรออยู่เขาสักพัก เพราะฉันไปถึงก่อนเวลา ไม่นานคุณพายุก็เดินมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นฉันคิดว่าคงเป็นเพื่อนเขาแน่ๆ มารอนานแล้วเหรอครับคุณขนุน เขาถามฉันพร้อมรอยยิ้ม ไม่นานหรอกค่ะ เพิ่งมาเอง ฉันตอบเขากลับไป นี่คุณลูกแก้วครับ เป็นเจ้าของสถาบันสอนทำขนมที่ผมอยากแนะนำให้คุณขนุนรู้จัก และเขาคนนี้ก็ยังเป็นแฟนของผมอีกด้วย ได้ฟังเขาพูดประโยคนั้นจบ ทำเอาฉันสตันไปเลย และเกิดความคิดมากมายขึ้นมาในหัวของฉันในทันที นี่เขามีแฟนแล้วหรอกหรอ แล้วเขามาทำดีกับฉันทำไมกัน คำถามมากมายผุดขึ้นมา ผมเห็นว่าคุณสนใจทำขนมอยู่แล้วนะครับ เลยพาคุณลูกแก้วมาแนะนำให้คุณได้รู้จัก เขาพูดพร้อมส่งยิ้ม ตอนนั้นเองที่ฉันไม่อยากนั่งตรงนั้นอีกต่อไป มันทั้งผิดหวังทั้งอยากจะร้องไห้ ฉันเลยบอกเขาไปว่ามีธุระและต้องรีบกลับ ฉันเดินออกมาจากตรงนั้นอย่างไว สิ่งที่ฉันทำหลังจากนั้นคือกลับบ้านมาร้องไห้ ฉันร้องไห้อยู่นานเพราะความเสียใจ แล้วหลังจากวันนั้นฉันก็ไม่ได้แวะไปที่ร้านกาแฟของเขาอีกเลย ฉันหายไปแบบไม่มีการติดต่อใดๆ จนคุณพายุต้องทักไลน์มาถามฉันว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ฉันก็ไม่ได้ตอบอะไรเขากลับไป เพราะความรู้สึกของฉันในตอนนั้นมันพังไปหมดแล้ว เพราะสิ่งที่ฉันได้พยายามมันต้องสูญเปล่า นอกจากฉันจะไม่ได้ไปร้านของเขาแล้ว ฉันก็ไม่ได้ไปดูดวงกับแม่หมอขวัญใจอีกเลยด้วยนะคะ จนเวลาผ่านมา3 เดือนที่ฉันก็คิดได้ว่า ถึงเขากับฉันจะไม่ได้ลงเอยกันด้วยความรัก แต่ตลอดเวลาที่ฉันอยู่กับเขา เขาเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีมากอีกคนสำหรับฉัน วันนั้นเองที่ฉันกลับไปยังร้านของคุณพายุอีกครั้ง โดยในวันนี้ฉันไปโดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อสีชมพู หรือพกขนมหวานอะไรไปให้เขา เมื่อคุณพายุเจอฉันก็รีบวิ่งเข้ามาหาฉันและพูดว่า อ้าวคุณขนุนหายไปนานเลยนะครับ ผมไลน์ไปก็ไม่ตอบ เขาถามฉันเสียงแข็ง ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ติดต่อคุณกลับมา พอดีมีเรื่องเกิดขึ้นกับฉันนิดหน่อย ฉันขอโทษเขาไป ผมก็นึกว่าคุณจะโกรธอะไรผมเสียอีก รู้ไหมครับว่าผมเป็นห่วงคุณจนเคยออกไปหาบ้านคุณด้วยซ้ำแต่ก็หาไม่เจอ เขาพูดพลางทำหน้าเศร้า เอาเป็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร วันนี้ฉันเลยมาหาคุณได้ไงคะ ฉันพูดพลางส่งยิ้ม หลังจากนั้นฉันและเขาก็นั่งคุยกันต่อ นี่ขนาดฉันและเขาไม่ได้คุยกันนาน แต่พอเรากลับมาคุยกันอีกครั้ง เราก็ยังคุยกันสนุกเหมือนเดิม และวันนั้นเองที่ฉันก็ได้รู้ว่าเขาเลิกกับแฟนของเขามาสักพักหนึ่งแล้ว ฉันตกใจกับสิ่งที่เขาพูด และไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจไปกับเขาดี ฉันเลยถามเขาไปว่า นี่คุณโอเคแล้วหรือยังคะ ตอนแรกผมก็ไม่โอเคหรอกครับ แต่ตอนนี้ผมโอเคแล้ว เพราะผมได้กลับมานั่งคุยกับคุณอีกครั้ง เขาพูดพร้อมส่งยิ้มหวานมาให้ ไม่ได้คุยกันนาน นี่คุณปากหวานขึ้นเยอะเลยนะ ฉันพูดไปพร้อมหัวเราะ ผมก็ปากหวานเฉพาะกับคุณนี่แหละครับ เขาตอบกลับมา และตอนนั้นเองที่ฉันคิดว่า ฉันไม่อยากที่จะเผยใจไปให้เขาอีกเป็นรอบที่สอง เพราะถึงยังไงฉันกับเขาก็คงเป็นได้แค่เพื่อนกัน จนเขาพูดมาว่า ว่าแต่คุณจำขนมที่คุณเคยเอามาให้ผมชิมบ่อยๆได้ไหมครับ เขาถามฉัน จำได้สิคะ ก็ฉันลงทุนเรียนจากอินเทอร์เน็ตทำมาเลยนะ ฉันตอบพลางหยอกล้อ คือว่าผมสงสัยมานานแล้ว ไอ้ผ้าผืนเล็กๆสีแดงที่คุณใส่มาด้วย นี่มันอะไรกันเหรอครับ เขาถามฉัน นี่คุณเห็นด้วยเหรอคะ ฉันอุตส่าห์แอบไว้ ฉันตอบเขาด้วยความตกใจ เห็นสิครับ ว่าแต่มันคืออะไรเหรอครับ เขาถามฉันอีกครั้ง ตอนนั้นในหัวของฉันมีทางเลือกอยู่สองทาง ทางที่หนึ่งคือปฏิเสธเรื่องทั้งหมดไป บอกเขาไปว่าฉันไม่รู้เรื่อง กับทางที่สองคือ บอกเขาไปเลยตรงๆว่าที่ฉันทำไปเพราะฉันชอบเขา และฉันนั่งคิดอยู่สักพักก็ได้คำตอบ ถ้าฉันบอกคุณ คุณอย่าตกใจนะคะ ฉันพูด โอเคครับ ผมจะไม่ตกใจ เขาตอบกลับมา พร้อมเตรียมตัวฟังสิ่งที่ฉันกำลังจะบอก ตอนนั้นเองที่ฉันก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง ฉันบอกเขาไปว่าฉันชอบเขาจนต้องไปถามวิธีมัดใจเขาจากหมอดู โดยหมอดูบอกว่าต้องใส่เสื้อสีชมพูมาหาเขา ต้องทำขนมให้เขาและเอายันใส่ไว้ในถุงด้วย เล่าจบเขาก็หัวเราะขึ้นมาดังรั่น ผมคิดไว้แล้วเชียวว่าเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้ นี่คุณรู้เรื่องนานแค่ไหนแล้วคะ ฉันถามเขาไป ผมรู้ตั้งแต่ที่คุณมาหาผมบ่อยๆด้วยชุดสีชมพูแล้วล่ะครับ ตอนนั้นผมก็รู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกัน ผมเลยขอไลน์คุณไงล่ะ เขาพูดพร้อมส่งยิ้ม คุณรู้แล้วทำไมยังทำเหมือนไม่รู้อีกล่ะคะ ฉันถามเขาไปเพราะเริ่มโมโห อย่าเพิ่งโมโหสิครับ ก็ตอนนั้นผมคิดว่าที่คุณทำมันน่ารักดี เลยไม่ได้บอกคุณไป เพราะอยากเห็นคุณทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ ฉันไม่รู้เลยนะคะเนี่ย ฉันพูด ตอนนั้นผมยังมีแฟนอยู่เลยไม่ได้สานต่ออะไรกับคุณมากไปกว่าเพื่อน แต่พอตอนนี้ที่ผมต้องมาเป็นโสดเพราะแฟนผมนอกใจ ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วล่ะครับ เขาพูด พร้อมอะไรเหรอคะ ฉันถามเขากลับไป ก็พร้อมจะเริ่มความสัมพันธ์กับผู้หญิงสายมูที่ทำให้ผมตกหลุมรักไงล่ะครับ ฟังเขาพูดจบ ฉันเขินจนตัวบิดเป็นเกลียว และหน้าแม่หมอขวัญใจก็ลอยขึ้นมาในหัวฉันทันที หลังจากวันนั้นที่ฉันและเขาก็ได้เริ่มคบหาดูใจกัน ความรักของเรามันช่างลงตัวและมีความสุขมาก และจะบอกว่าฉันก็ไม่ได้ลืมที่จะไปขอบคุณแม่หมอขวัญใจนะคะ โดยเมื่อฉันไปพบแม่หมอ เธอก็ได้บอกกับฉันว่า การดูดวงก็เป็นแค่ทางเลือกที่ทำให้เราสบายใจเท่านั้น เพราะคนเรามันจะคู่กันสักอย่าง ไม่ต้องทำอะไร มันก็ได้คู่กันอยู่ดี